สวัสดีครับ พบกับช่องคอกควายไทยครับ วันนี้มาดูราคาวัวควายที่ตลาดโคกระบือบ้านเทื่อมครับ คนเยอะมากครับ ควายนิดเดียว สงสัยจะไม่พอขายวันนี้ ดูคนครับ คนเยอะ คนเยอะกว่าควายครับ ตลาดโคกระบือบ้านเทื่อมทุกวันอาทิตย์ครับ บ่ายวันเสาร์ถึงบ่ายวันอาทิตย์มีควายมาขายได้อยากได้ควายมาซื้อครับ มีทุกอย่างครับ ควายเนื้อควายเลี้ยงควายงาม ครับเข้ามารับชมฝากกดติดตามด้วยครับ ช่องคอกควายไทยครับ
จูงกับแค่ กล้วยกับแค่
เจ้านี้มาเป็นพวงครับ
ครับ
ขายเป็นกองครับ
ขายเป็นพวง
พุ่มพวงดวงจันทร์ด้วยเหรอพุ่มพวงดวงจันทร์
พุ่มพวง
ขายเป็นพวงครับ
ขายคือเกือบนี่ไหม
ตายค่อยหือเด้อ
45,000
นี่ครับ
สี่ตัว
หนึ่งพวงครับ
สี่ตัวสี่ตัวสี่ตัวครับสี่ตัวหนุนตัวหนึ่ง
พ่น ขายเป็นกอง
สี่ตัว
พุ่มพวงนะครับพุ่มพวง
พุ่มพวง สายเนี้ย
ราคาย่อมเยา
ราคาจากบ้านพวงเนี่ย
พวกนี้45ครับ
พวงนี้45ครับ
สี่ตัว 45,000
สี่ตัว45,000
หาบ่พอเด้อ
บ่มี
สี่ตัว
ขายเป็นกอง
ขายเป็นกอง
ขายเป็นพวงครับ
พวงละสี่ตัว คันว่าเกือบกับสี่คู่
ตาขอเบอร์โทรได้มีเบอร์โทรไว้เจ้า
มีครับ
เบอร์
086
086
228
228
9364
9364
ครับกุดจับ
ควายอยู่กุดจับ
ครับผม
พ่อยัง
พ่อศิลา
พ่อศิลากุดจับครับ
ครับผม
หนึ่งพวงครับ
หนึ่งพวง
45,000
สายาพอศิลาค่อยวอ
<laughs> ดีครับ ชัดๆ โอ้ เพียงกันชิดเลย
ท้อกันครับท้อกัน
ไปลาก
มีพุทธมีตัวหนึ่งมีลูกแล้วล่ะ
เอาไปลากล่อนะ ตัวแม่เลยตัวผู้เดียวผู้บด
โอ้ตัวผู้ละเนาะมีลูกตัวหนึ่งแล้ว
โอ้ โอ้
ใครหามัน
<laughs> ควายเผือกครับ ของ พ่อบักเบ้นควายงาม นี่ครับเผือกสวยๆงามๆผิวเนียน
ไว้ขวัญหาบเงินหาบต้อง
ครับถ้าเป็นดารากับแพนเค้กคนน่ะขาวโบ๊ะ
เล็บแก้วเขาแก้ว
เล็บแก้วเขาแก้วมีขวัญหาบเงินหาบทองครับ ลูก
ไข่มุกขาว
ไข่มุกขาวครับ ตัวนี้
อายุได้12 เดือน
อายุ12 เดือนครับตัวนี้พ่อพันธุ์เนี่ย คุมฝูงพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มอย่างเดียวครับ นี่ครับ ไข่มุกขาวครับ อายุ12 เดือน สูง
132
132ครับ12 เดือน รับประกันตำหนิครับ
ครับ
ไม่หางดอก หางบ่ดอก แน่นอน ราคา
เปิดไว้45แบบที่นี่
45,000
เปิดไว้45
45,000 บาทครับ
เกษตรกรสามารถ
เกษตรกร
ราคา
ซื้อได้ครับไปซื้อไปทำพ่อพันธุ์ครับ
ส่งฟรี200 กิโล
ส่งฟรี200 กิโลครับเจ้านี้ ใช้ถึง มาตัวเดียวเนี่ย
ฮะ
มาตัวเดียวเนี่ย
มาตัวเดียว
มาตัวเดียวครับ ไข่มุกลูกไข่มุกขาวครับใครสนใจไปทำพ่อพันธุ์ครับ งามงาม เนียนๆเลยครับ ขาวจั๊วะ
บ่มีกะเลย
มันมี
ไรกะ
ไรกะไรด่าง เดี๋ยว ถ่ายมุมนี้อีกมุมกัน นี่ครับ เขาเปิดสวยๆครับ รอ
เล็บแก้ว เล็บ จิกดี
นี่ครับ ดูหน้าโหนกๆสวยๆครับเล็บสวยมากครับ ราคา 45,000 บาทครับ ส่งฟรี200 กิโลครับ ถ้าบ้านเราอยู่300 กิโล100 กิโลแรกไม่นับไปนับอีก <laughs> รอ200 กิโลที่หลัง โอเคครับ เบอร์โทร
081
081
896
896
6893
6893ครับ
ครับ พ่อเว้นกล้วยงาม
พอบอกเป็นควายงามครับ
ครับผม โอ้ได้
ก็ได้ดีคือเขาอะ
ดูควายงามสักตัวครับ
แมนอยู่บ้านครับแมนอยู่บ้านเพิ่น สูงไว้ แมนอยู่เพิ่นผมซื้อลูกผมซื้อลูกมา แม่มัน
หนังหนาขาใหญ่
ซื้อมา 600,000กว่าแต่แม่
คอหนาตึบครับ
มันม่านตัวนี้มา
โอ้
เงิน
ดูควายงามอีกสักตัวครับ
ให้ผัวกินก้อนถ่ายหันแล้วมัน
ตลาดโคกระบือบ้านเทื่อมครับ โอ้ทางนี้มันย้อนเสียง หัวหน้า เอามาทางนี้จากนั้นนะค่อยย้อนเสียง
สุดยอดเลยค่อยหน่อยตัวนี้
จากเดือนแล้วครับเนี่ย
กันปีกับเดือนกว่าๆแล้วครับ
ปีกับเดือนกว่าๆ13-14 เดือนครับ ลูกผู้ใดครับ
ลูกเก้าครับ
ลูกเก้าเจริญ
ไข่มันดี ไข่ไง
ลูกเก้าเจริญครับ หนังหนาขาใหญ่ ดูงามๆครับ ควายใหญ่ครับควายใหญ่ สูงไล่ไปเลยครับ
140ครับ
สูง140แล้วครับ ปีกับเดือนกว่าๆ หน้ามันครับ
อายุปีกับเดือนก็กว่าแล้วครับ เบิดเดือนนี้ค่อยได้13 เดือนไหม
โอ้ หน้าสวยครับเขาสวย
แม่ กล้วยมาจากไทย
ปล่อยไทยบอกแม่มันนะแม่มันสู้อะไร
แม่ตัวไหน
ของคอยนี่แล้ว18
ว่าลายไปไหนครับ
250,000
250,000 บาทครับ สาวห้าสาวห้า
ได้เลย17
มันขาด
โอ้ งามงามครับ13 เดือนสูง140แล้วครับเอ้า12 เดือน3 เดือน
ผมซื้อมาแพงกันไหน
250,000ขอเบอร์โทรนะครับ
เดียวเป็นเด็กไปเลย
ขอเบอร์โทรนะ
089ครับ
089
660
660
8820ครับ
8820ควายอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่บ้านผือแหล้วครับ
ควายอยู่บ้านผือครับใครสนใจโทรมาครับไปทำ ควายงามเรื่องควายงามได้ครับตัวนี้ ดูลูก
ฮะโลกเก้าอยู่หันนี่ลูกเก้าเจริญลูกเก้า
ดูลูกเก้าครับลูกเก้า ลูกเก้าเจริญ
ลูกชายเก้าเจริญ
ลูกชายเก้าเจริญ
ครับ
จากเดือนครับ
11 เดือนครับ
11 เดือนสูง
สูงนี่นะ130บวกแล้ว
สูง130บวกแล้วครับ11 เดือนครับ
โชว์หน่อยลูก
โซดากหน่อยครับ นี่ ขายสวยๆเก้าเจริญครับ11 เดือน
หันหน้ามา ท่านผู้ชมได้มองหน่อย
นี่ครับ11 เดือนครับเขายัง กลมๆอยู่ ขาสวยเล็บสวย สูง130บวกแล้วครับ ราคาว่าไว้หลายมันได้
เปิดไว้32ครับ
32,000 บาทครับ ประกัน130สูงเนาะ
ครับผม
130แน่นอนครับ130บวกครับ11 เดือน มาจากตัวอย่าง
ประมาณ3 ตัวครับ
เอา
อันนั้นลูกสร้างอุดร
ไหน
เอา บัตรมาอันเอาไปไหมสร้างอุดร ลูกสาวทางห้องไว้ที่หาครับ
ลูกสาวช้างอุดรครับ นี่ครับมีใบมีหลอดครับ โอ้สร้างอุดรนี่เฮ็ดใบง่ายจังวะ
ทำใบใหญ่
เห็นไก่เนาะ
เห็นไก่
นี่ครับช้างอุดรครับลูกสาวช้างอุดรจากเดือน
2 ปี 2 เดือน
ปี 2 เดือนครับ ใครสนใจ ลูกสาวช้างอุดรครับ สูงลายบันไดแล้ว
น่าจะ133 35นี่แหละ
130เกือบ35แล้วครับคิดว่าแล้วดูเลย ควาย14 เดือน ปี 2 เดือน นี่ครับ สูงยาวครับ ยังนางน้อยอยู่ ราคา
45,000
45,000 บาทครับ งามงามครับงามงาม ลูกช้างอุดรงามงาม45,000 บาทครับ14 เดือน ตัวไหนอีก
ของถูก
อันนี้ของถูก
สิงโตภูเวียง
ลูกสาวสิงโตภูเวียงครับ จากเดือนคือกันตัวนี้จากเดือนไหน
ตัวนี้15 เดือน
15 เดือนแล้วครับ130ได้บ่สูงอ่ะ
132บวกครับ
132บวกครับ ลูกสาวสิงโตภูเวียงครับ132บวก นางนี่ราคา
27,500
27,500ครับ ราคาเกษตรกรครับ นางสวยๆครับ27,500เบอร์โทร
082
082
121
121
2295
2295ครับ เสียนุ
บ้านนาคา
เสียนุบ้านนาคาครับ สนใจโทรมาครับ
โอ้มันส้นกันเลย
ลูกควายแม่ลูกครับ เลือดทรงแล้วบ่ มาช่องตัวเดียว
แม่ลูก
แม่ลูกลูกป๋าปัง ลูกชายป๋าปังแปดริ้วครับ สะดือยังบ่หลุดดีเลยครับ สายป๋าปังแปดริ้ว10 กว่ามื้อ มีใบมีรอด
มีไว้มีหลอด
บ้านอยู่ไหนเจ้าบ้านอยู่ไหน
อันอยู่ตำบลหน้ากวางเลยจ้ะ
นากว้างอยู่ไหนล่ะ
อยู่ทางอันนี้แม่หน้ากวางทางมันทุ่งแหล่ทั้งหมด
อุดรนี่บ่
ตาอุดรนี่นะ
แม่ลูกครับลูกป๋าปังมีใบมีหลอดครับ
ลูกแม่
แม่ลูกแรก ราคา
ราคาร้องมา35
35,000 บาทครับ
ลองได้
ราคาเกษตรกรครับ เบาๆ35,000 บาท ราคาร้องครับ ที่บอกไปราคาร้องทุกตัวครับในช่อง เบอร์โทร
061
061
071
071
6123
6123 สนใจโทรมาครับบริการส่งฟรี100 โล
ส่งฟรี100 โล
ส่งฟรี100 โลครับ นี่ครับลูกชายป๋าปังมีใบมีหลอดครบครับ โอ้ เจ้านี้ครับวัดกันครับ ขายเส้นนะจาก
ยังก็อยู่กับตลับเม็ดนี่ละ30พอดี
พอดี ขายเส้น
สองเที่ยแล้ว
ขายเส้นได้จากบ้าน
เท่าไรก็สร้างมัน ก็ เท่นสามไป เท่นมันไม่ยากบักนุ่ม
มันบ่ถึงเอาไปเลี้ยงอีกอย่างน้อยก็ได้ดอก ขายจากบ้านเนี่ย ขายจากบ้าน
ได้สามปลาย
ควายผู้ใดล่ะควายเจ้าดิ
พุ่นพุ่นกล้วยลูก
ลูกผู้ใด
ลูกบ้าน
ลูกให้บ้าน130ครับ วัดแล้ววัดเห็นเลย
ความสูงประกัน130
ประกัน130ครับ ลูกไทยบ้านครับ ควายจากเดือนเนี่ย
เมื่อปีหน่อย
ปีน้อยๆเนาะ ครับนี่ครับสวยๆครับ งามๆ
ตัวนี้ร้อยดีกว่านะ ตัวนี้ยืนร้อยดีกว่า
อยากได้ลายบันไดอยากได้ลายบันไดเนี่ย
เปิดราคาไว้40,000
40,000 บาทครับราคาร้อง
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับราคาขาย
30,000 กว่า
30,000 กว่าครับ คุยกันเอาครับราคาขายราคาร้อง40,000ครับ ถ้าไม่ร้องก็ไม่ได้ขายครับ ขอเบอร์โทรเนี่ย
085
085
751
751
0594
0594ห้อยยัง
ห้อยนุ่มครับ
ห้อยหนุ่มบ้านใด
อุดรครับ
อุดรครับ นี่ครับสวย ดูควายเจ้านี้ครับ ควายอนาคตพ่อพันธุ์ครับ ลูกผู้ใด
เบิ่มพันล้านครับผม
ลูกเบิ่มพันล้านครับ หนังหนาหนังหนาขาใหญ่ จากเดือน
11 เดือนครับผม
11 เดือนครับ สูงลายบันไดแล้วเนี่ย
131บวก
131 131บวกครับอนาคตพ่อพันธุ์ครับตัวนี้ โคนหางใหญ่ครับ นี่ครับราคา
55,000
55,000 บาทครับ เลี้ยงทำพ่อคุมฝูงพ่อพันธุ์ได้ครับ งามงามงาม ขนสวยขาสวยครับ
หนารอครับหนารอ
หน้ารอรอนกนกครับ มาจากตัว แม่นี่ แม่ใหญ่ครับ
สาวท้องที่สอง
สาวท้องที่สองครับ สูงลายไปได้ยัง สูง140ครับ หนังหนายาวครับตัวนี้ยาว สูงยาว ท้องผู้ใด
ท้องขาวครับผม2 เดือนกว่าๆนี่แหละยังไม่ได้ตรวจท้องครับผม
ท้องผสมท้องขาว ท้องขาวเดี๋ยวควายเผือกบ่ ครับผสมควายเผือกครับท้องขาวครับ ราคา
69,000
69,000 69,000 บาทครับหนังหนาหนาหน้าสวยๆครับ ผสมได้2 เดือนครับแต่ยังไม่ได้ตรวจท้อง โอ้เขาเป็นปีกไก่นี่เนาะ
200,000 กว่า
<laughs>
140
69,000
แม่นครับต่อรองได้ครับผม
ยังต่อรองได้ครับแม่นี้สูง140ครับ สวยเอาเบิ้งยัง
เมืองของแปลก
เบอร์โทร
063
063
243
243
1651
1651ครับ สนใจโทรมาครับ 69,000ไม่ผิดหวังแน่นอนครับแม่นี้ เหลียวเบิ้งครั้งเดียวกันเลยอะ
สีมาถ่ายทั้งนี้
<laughs> เฮ้ยครับมัน ดูอะไรไม่รู้ เออ งามงามงาม
ตัวนั้นล่ะขายไปแล้ว
มันบ่
หมู่กันขายไปตัวนึง
มาดูไว้ แม่ติ๋วครับ แม่นาง
อายุปีกว่า
อายุปีกว่าๆครับ13-14 เดือนนี่นะครับ นางไทยบ้านเนาะ แม่นางควายไทยบ้านแล้วครับ สูง130บวกอยู่วะ
ประมาณนั้นล่ะ
น้องประมาณนั้นนะบวก
กะเอา
30บวกลบนี่ครับ แม่นางนี่ลายบันไดเนี่ยจากบ้านเนี่ย
27,000
27,000ครับ ราคาร้องครับ 27,000นี่อีกบ่
แม่นจ้ะ
แม่
แม่ท้อง55
แม่ท้องครับท้องตัวใด
ท้องพ่อรับจ้างน้ำบ้าน
ท้องควายพ่อคุมฝูงนี่ครับ พ่อตามบ้านนี่
ของพ่อ เป็นหลานใบหยกในท้อง
ในท้องหลานใบหยกครับลูกเป็นลูกของใบหยกครับ นี่ครับ สูงไล่ไปไหนครับเนี่ย
138บวก
สูง138บวกครับ 55,000 บาท
ท้อง3 เดือน
ท้อง3 เดือนประกันท้องเนาะ อยู่ในท้องเป็น สาวท้องแรกครับเป็นหลานใบหยกในท้องครับ เบอร์โทรนะครับ
065
065
985
985
7836
7836ครับ สนใจโทรมาครับ ครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับเข้ามารับชมฝากกดติดตามครับ ฝากกดติดตามนะครับช่องอังช่องคอกควายไทยครับ ตลาดโคกระบือบ้านเทื่อมครับ ทุกวันอาทิตย์ วัวมีควายมาขายได้ครับอยากได้วัวอยากได้ควายมาซื้อครับ มีทุกราคาครับมีควายเลี้ยงมีควายเนื้อ ควายงาม ครับเข้ามารับชมฝากกดติดตามด้วยครับ